ครับผมสวัสดีครับผมตอนนี้ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับ การรวมพิกนะครับผมการรวมพิกเพื่อเป็น area นะครับผมเราเข้ามาถึงหน้านี้แล้วนะครับผมเราก็ กดเข้าไปดูนะครับว่าพื้นที่ของเราในโลกโลกนะครับผมมันเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับ อธิบายตัวนี้นะครับถ้าเป็นพื้นที่สีเขียวนะครับก็คือจะเป็นที่ดินของเรานั่นเองนะครับผมส่วนที่ดินสีแดงก็คือจะเป็นที่ดินที่มีการ ตัวขายนะครับผมหรือมีการรวมตัวกันของแต่ละคนนะครับ ส่วนตัวสีขาวนะครับคือเป็นที่ดินที่มีการวางขายนะครับในแต่ละโซนแต่ละราคากันเองนั่นเองนะครับผม ก็จะมาดูกันว่าที่ดินที่ ของผมนะครับผมมันอยู่ตรงไหนนะครับผมที่มันรวมพิกกันแล้วนะครับ ที่เราจะรวบรวมนะครับผมก็มาดูกันว่ามันอยู่ประเทศอะไรนะครับผม ตัวสีเขียวนี้นะครับเป็นอาณาจักรที่ผมกำลังสร้างขึ้นมา สร้างเพื่อจะเป็น area เป็นโซนนะครับเป็น sector แล้วก็เป็นโดเมนนั่นเองนะครับผมเบื้องต้นนะครับผมก็จะมีอยู่ประมาณ 34 area นะครับผมที่ผมสร้างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นกลุ่ม2 sector นะครับผม แล้วก็เป็นอีก1โซนนะครับผม ก็มาดูว่าอันนี้คือเป็นอาณาจักรของผมนะครับที่มีการรวมพิกเข้ามาแล้วนะครับ เป็น area แล้วก็เป็นโซนนะครับผม ก็จะ ฝากกินดอกเบี้ยแล้วนะครับผมแต่ผมก็ยังไม่หยุดที่จะสร้างนะครับ ก็จะสร้างออกไปเรื่อยๆนะครับผมการตัวนี้นะครับที่เราจะรวม ที่ดินนะครับ ตัวนี้ผมสร้างในกลุ่มของสีขาวนะครับ เราอยากรู้นะครับผมว่ากลุ่มสีขาวนะครับ เราก็สามารถติ๊กอยู่ตรงพื้นที่ตัวจุดแดงๆนะครับ แล้วก็ลองเลื่อนดูนะครับว่ามันเป็นพื้นที่ ของกลุ่มสีขาวนั่นเองนะครับ กลุ่มหิมะ นะครับ เป็นเทือกเขานะครับผม นะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับว่าเป็นใครเป็นเจ้าของที่แปลงนี้นะครับผม นะครับ ใครเป็นเจ้าของที่นะครับ ก็จะมีชื่อบอกนะครับผม นะครับ ตรงนี้นะครับ over นะครับผม ก็จะเป็นที่ดินของใครนะครับผมก็มาดูกันว่าเมื่อตัวผมจะรวมตัวสีเขียวๆที่มีการซื้อแล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นโชว์มาให้ตัวนี้นะครับ กลุ่มสีขาวก็จะรวมตัวกันทั้งหมด 10 ตัวนะครับผม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 นะครับผมแต่การสร้าง area นะครับ กลุ่มสีขาวจะใช้เพียงแค่ 10 ตัวเท่านั้นนะครับผม นะครับ 10 ตัวเท่านั้นนะครับ แล้วเราจะรวมกันได้ยังไงนะครับเนื่องจากมันมีการ รวมตัวกันแบบนี้แล้วนะครับผมแล้วก็มาติ๊กอยู่ตรงลูกศรสีแดงที่เป็นฟังก์ชันขึ้นตัวนี้มานะครับผม ตัวนี้นะครับก็จะเห็นว่า มันเป็น ฟังก์ชันที่เราใช้งานนะครับผมเราเลื่อนขึ้นมานะครับแล้วมาจิ้มดูนะครับ ตัวสัญลักษณ์ตัวเป็นรูปหกเหลี่ยมนะครับหกเหลี่ยม 3 ตัวนั่นเองนะครับผมเรากดเข้ามามันจะขึ้นมาเป็น 2 ฟังก์ชันให้เราเห็นนะครับ ตัวฟังก์ชันนี้ตัวแรกนะครับผมก็จะเป็นฟังก์ชันที่เขารวม Area ไว้เรียบร้อยแล้ว คือโฉนดที่ดินสมบูรณ์แล้วนะครับ สมบูรณ์เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็น Area นะครับผมหรือเป็น Sector แล้วก็เป็นโซนหรือโดเมนนั่นเองนะครับที่ของเรามีนะครับผมตัวนี้เรากลับย้อนกลับไปนะครับ ฟังก์ชันที่ 2 ก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับผมตัวนี้เมื่อเวลาเรามา ดูจุดนะครับผมมาดูจุดตรงนี้แล้วเราจะเห็นมันขึ้นมาเป็นโฉนดนะครับ แต่ยังไม่สมบูรณ์นะครับผมแต่เขาจะใช้คำว่า 10/10 นะครับก็คือ 10 ผืนนะครับ10 พิกนะครับผมก็จะรวมกันเป็น1 area นั่นเอง เรามาติ๊กตรงลูกศรตัวด้านขวามือด้านล่างนะครับผมก็จะเลื่อนขึ้นมานะฮะให้เราจิ้มหรือ อยู่ตรงนี้นะครับผมขึ้นเป็นรูปเครื่องหมายถูกสีน้ำเงินนะครับ แล้วให้ได้ประมาณ 10 ตัวนะครับ เมื่อเราครบ 10 ตัวแล้วนะครับผมเราก็สามารถกดอยู่ตรง ตัวแถบสีแดงด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมมันก็จะออกโฉนดที่ดินให้เรานะครับ เราไปเก็บอยู่ในฟังก์ชันนั่นเองนะครับผมก็ ตัวนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมในการรวมพิกนะครับผมเป็น1 area นั่นเองนะครับผม ครับ